ไอ้มาร ที่มาจากสวรรค์ชั้นสูงสุดนะก็เรียกว่าวัสวัตตีมาร มาจากสวรรค์ชั้นปรินิมมิตวสวัตตี ก็ลงมา ไอ้ความหมายของมารชั้นนี้ก็คือ กามารมณ์สุดยอดสวรรค์หกชั้นสวรรค์กามารมณ์มีอยู่หกชั้น ถ้าชั้นสูงสุด ขีดสุด ของกามารมณ์มันก็เรียกว่าสวรรค์ชั้นนี้ ความหมายของมันก็คือ กามารมณ์ สุดยอด ที่ยังเยื่อใยเหลืออยู่ในจิตใจเป็น เศษตกค้าง รบกวนเป็นครั้งสุดท้ายเช่นเดียวกับคืนที่จะออกบวช คืนที่หนีออกบวชก็มีพญามารมาห้าม มาดักไว้ข้างหน้าว่าอย่าไปเลยอยู่เป็น มหาจักรพรรดิครองโลกนี่จะดีกว่า เขาก็กล่าวว่าเป็นพญามาร ตัวเดียวกันนี่ เพราะนั้นไอ้เรื่องที่จะทำให้อาลัยอาวรณ์ย้อนหลังไปทางกามารมณ์แล้วก็เป็นมารตัวนี้ทั้งนั้น ก็ขอให้เข้าใจไว้ด้วยว่า มารชั้นนี้ไม่ใช่มารที่จะ มีหน้าตาดุร้ายแบบยักษ์แบบสัตว์ร้าย แต่เป็นเทวดาที่สวยงาม สุดที่มันจะมีความงามกันได้อย่างไร ในเรื่องของผู้บริโภคกาม สวรรค์เรียกว่าสวรรค์หกชั้นสูงขึ้นไปสูงขึ้นไปยิ่งดีขึ้นไปยิ่งดีขึ้นไป เป็นพวกเทวดาทั้งนั้น แล้วก็ลุ่มหลงในกามารมณ์ มากน้อยตามชั้นนะ นั้นเมื่อจะลงมาผจญพระพุทธเจ้านี่ ข้อความ ในคัมภีร์เขียนชัดว่า เขาต้องแปลงมาต้องแปลงรูปร่างมา ให้เป็นยักษ์เป็นมารอย่างที่เราเห็นในภาพเขียน ตัวจริงของมารนั้นเป็นเทวดาที่สวยงามงั้นไม่ได้ยินคำว่ามารแล้วก็อย่าไปนึกถึงไอ้เรื่อง ยักษ์เรื่องดุร้ายสัตว์ร้ายน่าเกลียดน่าชัง ให้นึกถึงไอ้ที่สวยงามที่สุดนะ เพราะว่าไอ้สวยงามที่สุดนะมัน มันจับจิตจับใจมันผูกมัดรัดรึงดวงใจ จะดึงจะล่อจะจูงออกไปได้